สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มวิว IG ค่ะเพื่อนๆวิว IG นะคะ หรือว่า Reel IG นะคะ สามารถใช้ด้วยกันได้เนาะโอเค หากใครกำลังสนใจนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ไปเพิ่มเพื่อนกันก่อนเลยนะคะ ที่ Line @follow and like ค่ะ สามารถพิมพ์ตามอุ้มได้เลยนะคะ ร้านที่ถูกต้องเนี่ยจะชื่อว่า follow emergency ค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็ทักคุยกับแอดมินได้เลยค่ะแอดมินส่งราคาโปรยอดวิววิดีโอ IG มาให้ดูแล้วนะคะ เริ่มต้นเนี่ยที่ 100 วิวนะคะ สูงสุดก็คือ 100,000 วิวค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการที่ 100 วิวกันก่อนนะคะ พอเราเลือกแพ็กเกจราคาเรียบร้อยนะคะ แอดมินเนี่ยเขาก็จะส่งรูปภาพ QR code แบบนี้มาให้เรานะคะ เราก็สามารถเซฟภาพนี้ลงเครื่องแล้วก็นำไปสแกนจ่ายเงินได้เลยค่ะ จ่ายเงินเสร็จนะคะ ก็อย่าลืมส่งสลิปแจ้งแบบนี้เลยเนาะ จากนั้นนะคะแอดมินเนี่ยจะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ หลังจากโอนเงินนะคะแอดมินก็จะถามหาลิงก์วิดีโอ IG เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปอุ้มจะไปสอนวิธีการคัดลอกลิงก์มาส่งแอดมินนะ เริ่มจากเข้าโปรแกรม IG นะคะ แล้วก็ไปกดหัวข้อ reel อะค่ะคลิปแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกมา1คลิปเนาะ แบบนี้เลยค่ะ คลิกเข้าไปในวิดีโอนะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายสามเหลี่ยมแบบที่อุ้มวงให้ดูเลยค่ะ แล้วก็กด Copy นะคะ จากนั้นนะคะก็นำลิงก์ที่ได้เนี่ยมาส่งให้แอดมินในแชทแบบนี้เลยค่ะ เท่านี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ก่อนเริ่มงานนะคะแอดมินก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนเนาะ ยอดเก่าของเราอ่ะมีอยู่ที่1วิวค่ะ ยอดเริ่มนะคะ1วิวค่ะ ระหว่างนี้นะคะก็ refresh หน้าจอรอยอดขึ้นได้เลยค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะคะ ว่ายอดวิวขึ้นไปที่ 1,000 แล้วนะคะ ยอดขึ้นจริงไม่จกตาค่ะร้านนี้เชื่อถือได้แน่นอน พอยอดวิวขึ้นครบแอดมินก็ส่งงานแบบนี้ด้วยนะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มวิว Reel IG หรือว่าเพิ่มวิว IG นะคะเพื่อนๆ จะเห็นได้ว่านะคะยอดขึ้นจริงนะคะ รอยอดไม่นานไม่เกิน1นาทียอดขึ้นแล้วนะคะคำนี้ไม่เกินจริงนะคะโอเค ใครที่สนใจก็สามารถทักไปหาแอดมินเขาได้เลยที่ Line @follow and like นะคะ เดี๋ยวอุ้มขอขึ้น Line แอดมาให้ตรงนี้ เพื่อนๆสามารถไปพิมพ์ตามกันได้เลยค่ะ มีแอดมินคอย standby รอตอบเราตลอดเวลาเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะแอดมินเขาก็ใจดีนะคะ แล้วก็แนะนำไปกันเองสุดๆ หากใครยังไม่เข้าใจหรือว่าอยากสงสัยตรงไหน อยากถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทักไปหาแอดมินได้เลยค่ะ การเพิ่มวิว IG นะคะเพื่อนๆ เป็นงานที่ปลอดภัยค่ะ ต้องย้ำเลยนะคะ ปลอดภัยมากๆ เพราะว่าอะไรไม่ใช้รหัสนะคะ เขาใช้แค่ลิงก์ IG ในการทำเท่านั้นเอง ในส่วนของวันนี้อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย